แข็งๆอะดูแบบโวยแข็งแล้วแบบจำในเนื้อไม่ฉันเกียด์ขึ้นสบายดีทุกคนวันนี้พบกับซองตุกตาอีกแล้วเนาะก็คือวันนี้น้องตุกกาทีิมาฮ เฮ็ดถุงพายให้ทุกคนเบื้องเนาะซึ่งเฮาใส้เป่าทุกคนเป็นเป่าที่เป็นเป่าปุ๋ยที่อ่าน้องตุ๊กกระพอบไปใส่ปุ๋ยแล้วเป่าหอก,กะเอามาเฮ็ดอา่าถุงพายทุกคน <S <S ตอนนี้แม่กะกำลังนั่งยิบอยู่ซึ่งปกติแล้วนะทุกคนกะบางคนกะไปทิมบางคนกะไปแซนอื่นสินะแต่ย่าอย่าไปทิมเด็ดขาดทุกคนซึ่งมันสามารถใส่ประโยชน์ได้หลายย่างเลยเนาะ อย่างเ่นว่าถุงทางในที่เป็นถุงยางมานะทุกคนที่เป็นถุงยางาขาวๆนะ่ะเขาสามารถนําเอาไปใส่ขี้ยางได้หรือว่าเอาไปเห็ดถุงขี้ยื่นกระดนะทุกคนอ่าแล้วก็ถุงอันนี้ก็คือการเขาสามารถม่ทถุงพายได้เนาะนแล้วแต่ผา้าย,ยัากต้องการประเภทอย่างแต่ว่าขอขาแบบให้นําใส่เป็นประโยชน์สินะทุกคน,อ,น,นอันนี้แม่กําลังนั่งงิบเนาะเออถุงพายอันนี้นะทุกคนมันมีสีสันอลังการขนาดสามารถแล้วแต่ผา,าย,ยากักภายไปใส่กระดา แล้วก็คือถายอีส่งการนี่คือสิคักสุดๆเลยแบบไอ้ถุงน,น้อยนๆ,ๆนะฮักนะฮักนะไม่เห็นให้ได้บอกแม่ไอ้ก็ถงุงหายนี่แหละกแต่ว่าเขาเใ็้เป็นถุงน้อยแม่เอ็นห่ออันนึงแบบเอาไว้ถ่ายดินแบบส่งการใช่ไหมทุกคนมันสีสันคักดี <c oughs> เดี๋ยวงตุ้งไทยอันด้านหลังให้ทุกคน <ปะ S 2> เบิ้งปลาอุ้ยเอาไว้เอาไว้นี่ทุกคนน้องตุ้ยให้ทุกคนได้เบิ้งอันนี้เป็นเป่าปุย ก็เป็นเปาปุยจากประเทศไทยนั่นแหละอันนี้น่ะเอาสามารถมาเห็ดถุงพายได้นำไซยังนำใสมหิดประโยชน์ได้แล,แล้วกษณะทีมแบบมันเชได้มัน,ด,มนดีทุกคนเออประมาณสิบก็สอบเลยนะไม่น้อยเนาะมไม่าพูนะม่ยิงขึ้นมาดูแม่จะฝังไส้ยังขึ้นให้เบิง่งไงดูไว้ีไม่เห็นบะไร เอาไส้มาขึ้นได้เออนี่นี่ไส้ทุ่งเก้าไส้ละแล้วจะค่อยยืดแล้วจะค่อยยืดจะค่อยยืดเก้านี่ทงพายเด้อทุกคนนี่ทงพายเด้ออันนี้เป็นสายแล้วแต่เฮาเฮาใส้เฮาใส้นี่ใส่ก็ได้นะแม่เนาะเออนี่เอาไส้ก็ได้เปล่านึงนี้ได้จากอันได้จากทงไหมอเป่านึงก็ได้ทุงท่งน,นึงเลยเป่านึงทุ่งนึงเนาะอันนี้ก็ไอซ์ไซพาย <Design> high. นี่แม่เขาบอกว่าเฮาเห็เดแบบนี้เดี๋ยแม่อันด้านไหนเนาะต้องเลือกด้านดีๆนะเพราะว่าอะไรนี้แหละแม่ที่อะไรแม่ซมีสินะเอเอไอเดนอยสินะแม่นี่นะอยากได้ถุงซมนีนะแม่แบาาบว่าแบบว่าเอาไปถ่ายไปคลิปใส่ใส่เธอซะไปนะแล้วเอาใบไผ่ไปอะไรแบบนีน้นะเอไไะเอมัน,นเท่ดีเดี๋ยแม่ ไถเก๋ไถเก๋หัวเขียวเบื่อห้แม่ทุแม่ซะขอโทษแม่ซะทุแม่ซะกอดแม่เนี่ยโอ้ยฮักแม่ดิถึกเข็บแบบนี้หละออกจากแม่ไปดีนะคอละออกจากแม่ไปอันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าต้องตุ๊กกะยังบ่ทันได กันแหละปาได้ลั่งไ้แต่ว่ามื่อนี้เป็นมื่อทีเมื่อนี้ต้องตุ๊กต้องไปโงเรียนเนาะเป็นเมือวันจันแต่ว่าน้องตุ๊กกลี่ยมภาในตาเครื่องทุกคนเพราะว่าตื่นสมากับเฮ็ดเบียกหลายๆอย่างอือนั่นแหละเบียบแบบผู้หญิงทั่วๆไปตอนนี้บิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไปโงเรียนเช้าก่องตุ๊กตลอดตุ๊กจะแบบไปคที่แบบไปโอเคเนาสวยก่อนตลอดเลยเนาะปกติเลยมากที่จะไปโอเคเนาะสวยตลอดแต่ว่าผ่านมาไปโอเรียนาสวยแต่เถอท่านอาจารย์บอกรือว่าจะเขาห้องก่อนบ่ได้ทุกคนก็คือน้องตุ๊กไปกับอ่า แม่พาไปห้องมูห้องอยามนะว่าเอออาจารย์จะเข้าห้องตอนไหนสินะมันก็มีเวลาเนาะคนบิ๊กเริ่มเตรียมตัวไปโรงเรียนละอันนี้นบรรยากาศตอนประมาณเจ็ดโมงทุกคนงงไา้พันเดียวส่วนไส้ไสยที่เอามายิบน,นีกับเป็นไส้โครงการเราแกะปุยตัวที่แรกก็คือไา้ตัวนี้แหละทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบแข็งๆน,น่าจะแบบบ้นแข็งแล้วแบบ ไ,ได้เยว่ามันทนดีนะทุกคนนี่ใส่ใส่เนี่ยเนาะนี่เป็นดูเสร็จแล้วทุกคนอีพอยิี้ไปเปย์อีแม่ทำโฟกใหม่ให้ทำปุยด้วยแล้วก็สรกางความอีกเออพอเราถ่ายมกดูพ่อเทศเลยนี่นะถ่ายไปเที่ยวอัวกับพายไปให้กันหน้าลเลยเนาะบอดแล้วต้องถ่ายไปเที่ยวเลยเดาอ อีแม่ตั้งใจเฮ็ดให้โดยเฉพาะต้องพาไปเที่ยวเลยเนาะเที่ยวทะเลต้องไปเที่ยวทะเลจังเท่ดิลิสงกาเนาะอีแม่เ็ับ่อ่ะอ๋อเดี๋ยวมันก็ยดออกแม่นบ่ักใหญ่เนาะ พลสุดๆไปเที่ยวกระทงอันนี้นะเท่ดีเนาะสไตล์ใหม่ขายได้ค่ะทนรับออเดอร์ค่ะงามสายทงนี้เฮาซีไซเป็นสนนายอันนี้ก็ได้อันนั้นก็ได้เนาะอันนี้อีเมสเอจเจะทงแม่มแม่เอ็ดอีกทงนึงทงน,น้อยเฮาแน่แม่ไปทยขวดน้วาดหัวไทยขวดน้วาดยาน้าวาดยาขวาส้มสินะ วันนี้วันเนี่ยวันจันไปแต่ยังฉันยังไม่ทได้ตากผ้าเลยสจัลโลสจัลโลโอ้เธอกลับซะหรอเธอกลับซะหรออันนี้น้องฟา้าไปอุ่นหิมะน้องตุ๊กเนาะไปบางมือบางมือก็ไปนําไปกับตาเนะาะตาแม่นพี่น้องเหลือกับฟา้าอะไรทุกคน<ม>ฟ้าเหยนห้องหมดสิแต่เนาะ ้ายท่องโมตัวงท่องหม6กลยเนาะม6ใกล้จะถึงจ็7แล้วก็เจบแล้เด้อตอนนี้ก็ใกล้จะถึงอายุ16ปีแล้วไทเกอร์ก็อายุ55ปีแล้วทุกคนเบิกสีผมเออจับแน่จับแน่จับในนืงไม่ฉันเก็ีด้นจับในเนื่องจับเลน้จับในนื้อจับในนื้อ มันได้มันได้ไปฟ้ามาเลยยินไปฟ้าอีกคุนได้โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กก็ต้องขอตัวไปออกเหือก่อนนะเพราะว่าโบ๊ะโบ๊ะแน่จะมาวันนี้วัอนี้ทิได้เข้ารบถุงบ่อได้เข้ารบถุงบ่อวัอนี้โบ๊แม่บรรจัณแต่เธอที่ผ่านมาโบได้เข้าเลยได้อือโบ๊ะคือกั้นเป็นอย่างก็คือพวกเขาสินะก็ยจะขามาจากยุบอ่ะเอ้ยย่าแหละพวกเขาก็ได้ เขาก็ได okay. well, ้บอกเขาก็ดีสินะมันเนอะโอเคทุกคนเดี๋ยวต้องตัวขอดูไปตากเครื่องแล้วกลับไปล้างหน้าแต่งตัวไปงีนก่อนเด้ออโอ้ก็จีนี่มันน่าลีวมากมึงโอ้งามก็หลังคนงาม ทุกคนตอนนี้น้องตุ๊กกลับมาจากโรงเรียนแล้วเนาะเดี๋ยวทำบะเบิร์กันนี่คือถุงที่แม่ยิบอันต่อไปอันนี้กับมุ้งแม่มยิบใไผ่ๆเด,ดี๋ยวว่ามันเท่ดีไหมคะทุกคนอันนี้มันโคตรเท่เลยทุกคนตอนนี้น้องตุ๊กกำลังไปซิปโรงเรียก่อน แล้เพราะว่าตุกกรรมมากินเขาเยอะแยะนแล้วก็เลยต้องไปกลับไปโองค์เงียเอ,เอีกเนาะอันนี้คือถ u n พายอุ้ยมันงามเด้อทุกคนอันนี้แหละทุกคนคือประโยชน์ประโยชน์เด้อประโยชน์ประโยชน์ของการที่ว่าเฮาใส่เป่าแล้วเฮาก็แบบกลุ่มทีมนะแล้วก็เฮากับนำอเมทงพายหรือว่าใส่เคีย้ยวเคี้ยวหรือว่าใส่อนัน ไสแนวจําเป็นเนี่ยอย่างต่างๆเอ้ยแต่ว่าห้ามใสของกินเด้อทุกคนแต่ว่าอันนี้กะเอาพายทงไปหานน่เก็บพักแล้วก็พายไปให้ไปนาอยกพายไปโรงเรียนก็ได้แยกพายไปใส่ก็ไดแล้วแต่ความต้องการเนาะแล้วก็บ่จะเป็นต้องอายว่าเอ้ยทามีทงพายแบบนี้นะพอจะเป็นต้องอายเวลาพายไปใส่บ่จะเป็นต้องอายเพราะว่ามันบบมีไผ่คือแล้วก็บ่คือไผ่เนาะมันเป็นสไตล์แบบแล้วก็เป็นแบบชีวิตพอเพียงแม่ห้แบบนี้ แม่จะให้ลูกพายบางเงี้ยนหนอก็ได้นะนี่นี่นี่แต่ว่ากะอย่าพายพายไปบางอื่นเถอะพายไปเที่ยวไปเฉยไอย่าพายไปโรงเรียนเลยทุกคนจะเดี๋ยวจะกลายเป็นคนดังในโรงเรีย,ย,ยนนกแม่อันนี้อีพ่อเป็นเอาไว้พายยอดนักกนแล้วกันน้องตัวเองก็เอาไว้พายไปเก็บพักหักนอกสินะทุกคนแอแม่ซี่มืออีแม่ยกขึ้นโซ่ดูงามดีเนาะ <laughs> งามมากเลยอ่ะคนก็สวยนะคนทําก็สวยอ่ะส่วนไส้มัดอันนี้เป็นไส้อยู่ในเป่าอะไรแต่ว่าฮามันมันแน่นดีนะแม่เนาะบ่มีคขาดอแม่ก็เลยมายิบสิกลุ้มโดนค่ะแม่ให้แยกได้โท่าไน้อยซั้นนี่น่แม่ะั้นนี่เลยละนี่เห็นปะเอาภายเอาไว้ีิส่งการลดทุกคนเอาไว้ีิส่งการเนาะกับคลิปนี้ก็สั้นๆน้ำบ่มีอย่างไรเดี๋ยวแล้วทุกคนไปก่อนเด้อพายไปตลาดแม่ซื้อผักมาแล้วไปช่งครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้เนาะ่าลืมกดไล,ลค์แล้วก็กดแชร์แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้นัอตัวคลิปต่อไปในเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย